จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหมาพาลูกทั้งสองคนมานั่งรถไฟในเมืองไทยไปหัวหิน
หัวหิน ความพีคคือมันไม่มีตั๋วรถไฟไปกรุงเทพหัวหิน มีแต่รถไฟกรุงเทพสุราษฎร์ก็เลยจองกรุงเทพสุราษฎร์แล้วไปลงหัวหิน ไปกันไป นี่
ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นไหมคะ ไปแล้วนะ เข้ามาแล้ว เอ้าหมามาอยู่อีกห้องหนึ่งเหรอ โอ้มันเป็นห้องแบบนี้นะ นี่มีในห้องหมามา
ซึ่งตั๋วรถไฟที่บ้านเราจองเนี่ยออกเดินทาง5 โมงเย็นนะแต่พอรถไฟออกไปได้สักพักหมามาก็เริ่มมีอาการแบบนี้
เวียนหัวมาก ถ้านั่งข้างในจะเวียนหัวน้อยกว่า เวียนหัวมากเลย เวียนหัว
คือลูกหมามาทั้งสองคนสนุกกันมากๆเลยนะคะ มีหมามาเวียนหัวอยู่คนเดียวเลยความที่บ้านเราอยากนั่งรถไฟแบบตู้นอน
ด้วย อ้าว
ก็เลยจองได้รอบตอนเย็นแบบนี้เลยค่ะ
มีเตียงนอน นครปฐมแล้ว เตรียมอาหารเบบีบนรถไฟของมามา
นี
แล้วนี่ได้เป็นแบบบทยา
่ ก็เลยถือโอกาสให้เบบีได้นั่งกินข้าวบนรถไฟไปด้วยเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ ยังไม่ถึงหัวหินเลย ถึงราชบุรีแล้ว กินเก่งจังเลย วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สถานีอะไรแล้วบุรี
และหลังจากผ่านไปทั้งหมด 3 ชั่วโมงครึ่ง
สองทุ่มครึ่งถึงหัวหิน
แล้วพอก้าวเท้าลงมาถึงสถานีรถไฟหัวหินคือบ้านเราตกใจกันมากเลยนะเพราะเป็นสถานีที่เพิ่งสร้างเสร็จทั้งใหม่ทั้งใหญ่แล้วก็สวยมากๆไหนอยากลองพาลูกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆลองพานั่งรถไฟมาเที่ยวดูนะคะ
นี่ เลยบ๊ายบายรถไฟ สวยมากใหญ่มาก ใช่ก็คือเกินคาดมาก